สวัสดีจ้า มื้อนี้ SawEsanBanthung จ้า นี่ก็มีเมนูเห็ดอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็คือเป็นเห็ดปวกจ้า เป็นเห็ดที่อีกชนิดหนึ่งที่เกิดตามฤดูกาลยามฝนเฮาเนาะจ้าเนาะ ยามฤดูฝน มันก็สิเกิดตามโพนแล้วจ้า เห็ดชนิดนี้ ตามโพนปวกค่ะ แถวบ้านสาวอีสานที่ว่าตามโพนปวกนี่คือลักษณะดอกที่มันแก่เต็มที่แล้วเนาะจ้า นี่ก็ลักษณะดอกมัน นี่เนาะจ้า ก็สิได้นำไปแก้วไปแกงสู่พี่น้องกินเนาะจ้าเนาะ ถ้ามันเกิดนี่มันเกิดหมู่ใหญ่ได้หลายเลยนะค่ะ ได้เป็นกระตาคือกันจ้า เกิดอยู่ตรงที่เดียวตรงโดยที่เขาบ่ต้องไปย่างหายากนะจ้า มันเป็นโพนปวก เดี๋ยวถ้ามีเวลาตั้งใดเดี๋ยวสาวอีสานก็สิพาไปเบิ่งโพนปวกลักษณะของโพนปวกที่เห็ดปวกมันเกิดเนาะจ้า ตอนนี้เดี๋ยวสาวอีสานก็สิล้างทำความสะอาดแล้วก็สิได้นำไปแก้วไปแกงสู่พี่น้องกินเนาะจ้า มื้อนี้ก็แกงเห็ดปวกเนาะจ้า มันก็เป็นช่วงฤดูฝนเนาะจ้า เฮ็ดให้เห็ดเฮาเกิดเนาะจ้า เฮ็ดให้เห็ดเกิด เฮาก็สิแกงเห็ดปวกสู่กินจ้า เมนูเห็ดปวก จ้า น้ำเดือดแล้วเฮาก็ตำพริกโขลกพริกใส่เนาะจ้า แล้วก็สิเอาเห็ดลงแกงจ้า เป็นอีกคลิปหนึ่งจ้าที่แกงเห็ด มื้อนี้ก็เป็นเห็ดปวกแล้วจ้า เห็ดที่มันขึ้นตามโพนปวกอยู่ตามทุ่งนาเฮาน่ะจ้า ได้เมนูมากเลยต้องได้มาเฮ็ดกินแลงเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารแลง ในแลงนี่ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเขาเด้อจ้า วิถีชาวบ้านของคนอีสานที่แบบว่าช่วงฤดูใดถ้า ผักชนิดใดหรือ อันใดที่มันมีกินเขาก็ต้องเฮ็ดตามกินช่วงฤดูกาลมันเด้อจ้า ฤดูกาลใดมีเห็ดก็กินเห็ด ฤดูกาลใดมีหน่อไม้ก็เขาก็สิกินหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ จ้า อันนี้ก็แกงเห็ดนะจ้า แกงเห็ดปวกเขาได้ล้างได้ทำความสะอาดแล้วเขาก็เอาเห็ดปวกมาแกงจ้า มันก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะจ้าเนาะ ฝนตกเขาก็ต้องได้กินเห็ดละค่ะ เป็นเห็ดปวกที่เกิดตามโพนเนาะค่ะ โพนปวก เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้า มีเกลือ มีผงนัวนะจ้า ผักก็จะเป็นผักตำลึงตามหัวตามสวนเฮานะจ้า แล้วก็ใบอีตู ที่ขาดบ่ได้เฮ็ดให้แกงเห็ดเฮาหอมจ้า เฮ็ดให้แกงเห็ดเฮาแซ่บ จ้า ตอนนี้ก็คือรอให้เห็ดสุกก่อนนะจ้า เฮาจั่งสิได้ปรุงรสชาติ เห็ดเขาก็สุกแล้วจ้า เห็ดเขาเริ่มสุกแล้ว เอาผักใส่เนาะจ้า เป็นใบตำลึงจ้าที่เก็บได้ตามสวนนะจ้า ตามหัวเขา จ้าเสร็จแล้วเขาก็จะได้ปรุงนะจ้า ปรุงผงนัวจ้าผงนัวใส่ลงไป จ้าแล้วก็เกลือจ้าเกลือเล็กน้อยเนาะจ้าเนาะที่ขาดบ่ได้ก็คือเฮ็ดให้ความนัวเขาเพิ่มอีกก็คือเป็น น้ำปลาร้าเนาะจ้า แกงแบบ พื้นๆบ้านๆเท่านี้แล้วเนาะจ้าเนาะเป็นอาหารแลงของเขาที่เขาเก็บมาได้แล้วเขาก็ เอามากินข้าวแลงเขาเนาะจ้า ตบท้ายด้วยใบผักอีตู่ที่ขาดบ่ได้เนาะจ้า รอให้มันเดือดน้อยนึงก็เนาะจ้าเขาก็สิได้ปรุงลง จ้าอันนี้ก็เป็นน้ำเดือดแล้วเนาะจ้าเนาะน้ำเดือดชิมรสชาติก็เนาะจ้า แซ่บเลยจ้า สุกแล้ว จ้าอันนี้ก็เป็นแกงเห็ดปวกนะจ้าสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งที่แกงกินกันง่ายๆจ้าตามวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาเนาะจ้า มาเด้อจ้ามากินแกงเห็ดปวกนำกัน